ตู้แร็กสำหรับภายในอาคาร Indoor และภายนอกอาคาร Outdoor มีคุณสมบัติและการออกแบบที่แตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและการใช้งานดังนี้ ตู้แร็กภายในอาคาร การออกแบบ ออกแบบมาเพื่อการใช้งานภายในอาคารโดยส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่ความสวยงาม และการจัดเก็บที่เรียบร้อยเนื่องจากมักจะตั้งอยู่ในห้องทำงานหรือห้องเซิร์ฟเวอร์ วัสดุ ส่วนใหญ่ทำจากโลหะที่มีคุณภาพพร้อมการเคลือบผิวเพื่อป้องกันสนิมและการกัดกร่อนน้อย การระบายความร้อนอาจมีพัดลมระบายความร้อนหรือระบบการจัดการอากาศภายในตู้เพื่อรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับอุปกรณ์ ความปลอดภัย มักจะมีล็อกและกุญแจเพื่อความปลอดภัยของอุปกรณ์ภายใน ตู้แร็กภายนอกอาคาร การออกแบบ ออกแบบมาเพื่อทนต่อสภาพแวดล้อมภายนอกรวมถึงอุณหภูมิที่แปรปรวน น้ำฝน และแสงอาทิตย์ วัสดุ ทำจากวัสดุที่ทนทานต่อสภาพอากาศ การระบายความร้อนอาจมีระบบระบายความร้อนแบบพิเศษ เช่นระบบระบายอากาศธรรมชาติ หรือพัดลมระบายความร้อนที่ทนทานต่อสภาพอากาศ การป้องกัน มีการออกแบบเพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงการมีประตู และล็อกที่แข็งแกร่งเพื่อความปลอดภัย การป้องกันสภาพอากาศ อาจมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเช่นการป้องกันน้ำซึมเข้าและการป้องกันรังสี